โรคกระเพาะนะฮะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาแล้วได้รับรางวัล
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของเอ่อรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่าเอ่อเอ่อไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในในในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราเราทำเป็นขมิ้นชันให้อยู่รูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
เอ่อมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์
ฮะ
ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริวัติของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริวัติกรดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
อ่าให้มันเป็น balance
พอกรดมาเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็
อ่า
pH มาปกติแต่เป็นเพียงชั่วชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ อ่า
แล้วอีกอีกสักระยะต่อมามันก็กด
กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาเป็นอีก
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของของในในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
โอ้ อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นเรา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 จะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์นอกเหนือจากนั้นที่ที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เราเราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย
คุณสมบัติ
อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด โดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับหลังจากดื่มดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
กี่ขวดเองอะ ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสักสี่สิบห้านาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ
เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันมัน มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที ครับ
โอ้ยอด
อันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศ
ฮะ
นะครับในในลักษณะที่ให้ให้ผู้ป่วยนะครับทดลองดื่มดูแล้วก็จากนั้นเราเราก็บรรยายเขาฟัง
ครับ อืม
อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือสี่ห้านาทีต่อมาเรียกเขากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลย
อืม
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า
ฮะ
อาการเขาดีขึ้น
ครับ
ทันทีเลยครับ
โรคกระเพาะนะฮะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาและนำมาเข้าสู่กระบวนการและสามารถที่จะบรรเทาอาการต่างๆได้รักษาได้ต้องใช้คำว่ารักษาไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์กรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะฮะรวมถึงโรคตับ